ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับอันเนื่องจากว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 8 มกราคม พ.ศ.
ทราบกัน
2565 เรานะครับสมาคมกู้ชีพร่วมใจ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับจากชาวบ้าน
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
หมู่ 8 ตำบลนาชุมเห็ดอำเภอยะละขาวจังหวัดตรัง เป็นเคสขอความช่วยเหลือนะครับโดยแจ้งว่ามีงูจงอาง อยู่บริเวณข้างๆบ้าน หากเพื่อนๆติดตามเรานะครับคงจะเห็นว่าพวกเราได้จับงูตัวนี้มา
มึงอย่าเล่นเลย มึงอย่าวิ่งมือ
จากสถานที่แห่งนั้น
170วิ่งนะครับ วิดีโอ
ต่อจากนั้นนะครับเราได้รับการติดต่อจากทีมอสรพิษ ของบรรเทาตรังนะครับนำโดยโกแอะ เพื่อที่จะรับ งูจงอางตัวนี้นะครับไปทำการศึกษา ต่อจากนั้นนะครับจะนำงูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ ครับจากคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เป็นการใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ หากเพื่อนๆเห็นเยาวชนกำลังชมอยู่นะครับช่วยตักเตือนด้วยแล้วกันนะครับ เราสมาคมกู้ชีพร่วมใจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตาม หากเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือนะครับกดมาในเบอร์ฮอตไลน์ของเราได้ 081-083-7999 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
เอาเลยน้ำเย็นไปหน่อยนะชัดเจน
เป็นการใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เราไม่มีความชำนาญ ก็ขอ ให้ยืนอยู่ห่างๆนะครับ
อัน ไปได้ ที่เขาเรือ
ได้ไม่ดึง ยกยก
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ สมาคมกู้ชีพร่วมใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทีมจับอสรพิษของบรรเทาตรังมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ